ต่อมาหนูจะเป็น beauty blogger แบบพี่นัทสบายแป้ง ได้ไหมแม่ แม่คะ หนูแค่ขอให้พี่ๆมานานๆไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรอกนะหนูขอก่อน โอเค เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเม
หล่อมาก ขอต้อนรับเข้าสู่ 100 Baby Challenge นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย หลังจากที่น้องๆได้โตแล้วนะคะ เราต้องย้ายน้องออกจากครัวเรือนนะคะ ให้น้องไปอยู่ที่บ้านเกิดของน้องนะคะ นี่ย้ายไปเลยกับเงิน 4,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเล่นครัวเรือนที่เหลืออยู่นะคะ พี่จีจี้มาเยี่ยมนะคะอานิมูนเป็นไงบ้างจ้าเรียนหนังสือ เดี๋ยวนี้ก็คือเอะอะก็คือคุยแต่เรื่องเรียนหนังสือนะ <laughs> จีจี้คือหนูจะขยันไปไหน มันก็ยากอยู่นะคะพี่จีจี้มันไม่ยากหรอกจ้ะลูกอะ มานั่งลงตรงนี้นะจ๊ะ นามิ อะไรคะคุณแม่ นี่เดี๋ยวแม่จะป้อนไอศครีมให้กินนะคะบึ้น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 ตอนนี้น้องก็จะได้ชิมอาหารได้แล้วนะคะ อร่อยจังเลย หนูชอบไอศครีมจังเลยโหและน้องก็จะโตแล้วเหรอคะแม่โหแอนิมูนคือเหมือนจะไม่อยากให้น้องโตนะคะอะแต่น้องก็ต้องโตนะคะ การปลดล็อกช่วงเวลาสำคัญนะคะ นี่น้องรักนะคะ รักอาหารที่ป้อนนะคะโหหนูดีใจด้วยนะคะแม่ น้องจะได้โตแล้วอู้ว้าว <laughs> จีจี้หนูดูแบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คือบอกเลยว่ามัน นี่ไงเขาถูกใจ เอาเขาถูกใจโยเกิร์ตนะคะ น้องชอบกินโยเกิร์ตนะทุกคน อ่ะ ถ้าถูกใจแล้วเราก็ต้อง อ้าว เพื่อนบ้านมาเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราเชิญเพื่อนบ้านเข้ามาในบ้านก่อนละกันนะคะ คือภาค Island Living เนี่ย เพื่อนบ้านเนี่ยจะชอบมาเยี่ยมเยียนบ่อยมากนะคะ บางทีก็ไม่รู้ว่าจะมาอะไรบ่อยขนาดนี้นะคะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ อย่าลืมไปทำเค้กให้กับลูกก่อนนะ นี่เรามีอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำเค้กนะคะ ให้น้องนามีแบบได้เติบโตนะคะ นี่ มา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 เดี๋ยวไปเชิญเพื่อนเข้ามาในบ้านทุกคนคะเชิญเข้ามาในบ้านก่อนค่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนเข้ามาในบ้านก่อน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนยืนรอหน้าบ้านนาน เดี๋ยวเขาจะเหนื่อยนะคะ นี่เห็นไหม เราก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาของNPC ละแวกบ้านเราหมดเลยนะคะทุกคนเพื่อความสวยงามนะคะ อ่ะไม่มี เคาน์เตอร์หรอ ไหนดูสิเราต้องเอาอะไรออก อ๋อ เอาอาหาร อาหารน้องเสียพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวเราเอาทิ้งไป โอเค เดี๋ยวให้น้องมา กลับไปทำเค้กก่อนละกัน อุ๊ย อาหารที่เพื่อนบ้านเอามาให้เนี่ยอร่อยอยู่นะเนี่ยแอนิมูน อร่อยจริงหรือเปล่าพี่จีจี้ จีจี้คงน่าจะไม่เคยกินแบบว่าอาหารแบบจากซูรานี่นะคะ จีจี้ก็แอบปากหวานนะเนี่ย จะว่าไปส่วนคุณแม่เจนนี่เนี่ยก็ ทำเค้กนะคะ เพื่อที่จะให้น้องนามิแบบได้เติบโตนะคะ คนนี้เนี่ยจะได้เป็นนางเงือกจริงๆแล้วนะ แต่ แอนิมูนเนี่ยเราจะให้ กิน สาหร่ายนางเงือกนะคะเอ้ยเรามาดูกันว่าพอน้องแบบกินสาหร่ายนางเงือกแล้วน้องจะเป็นนางเงือกยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ อ่ะปักเทียนแล้วนะคะนี่ เอาละค่ะ ทุกคนคะวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีของลูกของดิฉัน จะเติบโตแล้วนะคะ อยู่เป็นสักขีพยานก่อนนะคะ เรามีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมบ้านพอดี เราก็เลยจะต้องให้เพื่อนบ้านเนี่ยมา ดูเราเป่าเทียนนะคะ มามามาลูก เติบโตได้แล้วนะ Happy birthday to you นะจ๊ะ เป่าเลยฮู้ฟู เย้ ในที่สุดหนูก็ได้โตแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีเทรดตามมานะคะ อ๋อเป็นเด็กที่ปกครองตัวเองได้ ฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะ เข้าห้องน้ำเองได้นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะไป นี่ไงแทนให้น้องไปเข้าสุขาเองได้เลย เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวให้กับน้องก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมพอเป็นเด็กแบบปกครองตัวเองได้เนี่ย มันก็จะง่ายอย่างนี้นี่แหละ นี่ อุ๊ย แต่คุณแม่ปวดฉี่ ไปฉี่ก่อนไหมคะคุณแม่ มาดูหน้าของนานามินะคะนี่ นานามิน่ารักก็น่ารักนะคะ บ้องแบวเลยนะคะ นี่ อ่ะผมสีเขียวนะคะอุ๊ยสวยมากเขียวน้ำทะเลมากับชุดนางเงือกอันนี้เป็นชุดทางการของน้องนะคะอันนี้ก็เป็นชุดนอนชุดปาร์ตี้ค่ะ นี่ อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำค่ะธีมก็จะเป็นสีแบบ น้ำเงินฟ้า น้ำทะเลอะไรอย่างนี้นะคะชุดหน้าร้อนแล้วก็ชุดหน้าหนาวนะคะ
อาชีพอาชีพนี่เราแต่งหน้ามาแล้วเราไปให้พี่คาร์โลดูดีกว่าว่าเราสวยหรือเปล่านี่พี่คาร์โลคะ
ฮะว่าไงยายหนู
พี่คาร์โลดูนี่ดีสิคะนี่หนูสวยไหมเฮ้ยไปทำอะไรมาน่ะ หนูแต่งหน้าหนูอยากเป็น beauty blogger ค่ะหนูอยากเป็นแบบพี่นานิสามานีค่ะสะบัดแปรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โหแต่งหน้าเก่งนะเนี่ย เก่งจริงๆเลยเก่งมาก
จริงหรือเปล่าคะเนี่ยเฮ้ยหนูดีใจนะคะที่พี่ชอบหนูจะฝึกเยอะๆต่อมาหนูจะเป็น beauty blogger แบบพี่นัทสะบัดแปรง อะไรอย่างนี้
ตัดภาพมานานามินะคะคือแบบ เล่นชักโครก
เฮ้ย ทำไมน้ำมันไม่เย็นเนี่ย
อย่าไปเล่นชักโครกดิเจ้าหนูเดี๋ยวมันสกปรกหมดเลยนะ
อุ้ย เล่นก็ไม่ได้ เฮ้ย พี่คาร์โลช่วยหนูสอนเต้นด้วยได้ไหมคะนอกจากหนูจะอยากเป็น beauty blogger แล้วหนูก็อยากจะเป็นอีเมด้วยค่ะ
อีเมเลยเหรอ
ใช่ค่ะหนูอยากเป็นอีเมค่ะ
ถ้าอยากเป็นอีเมต้องร่อนนะ
โอเคเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยแบบนี้ใช่ไหมคะเราต้องร่อนแบบนี้ใช่ไหมคะพี่คอโล นี่นะ นี่3 2 1นี่
ใช่แล้วเราต้องร่อนแบบนี้แหละถ้าเราอยากเป็นอีเม
โอเคค่ะหนูจะต้องเป็นอีเมให้ได้หนูจะไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วล่ะค่ะ
แม่ครับวันนี้ผมอยากกินซูชิครับ ได้จ้ะเดี๋ยวแม่จะทำซูชิให้กินนะ ว่าแต่ทำการบ้านเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับวันนี้ผมทำการบ้านเสร็จแล้วครับและผมก็ยังสอนน้องเต้นเมลอนด้วยนะครับ <laughs> ดีมากจ้ะฝากเลี้ยงน้องด้วยนะจ๊ะ แม่ภูมิใจในตัวคอรัลสุดๆเลย
แม่คะ วันนี้หนูเต้นอีเมลอนด้วยพี่คอโรสอนหนู
โอเค ดีแล้วจ้ะดีแล้วรักกันไว้นะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวแม่ทำซูชิให้ทุกคนกินนะ นี่ มา ซูชิเสร็จแล้ว หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย อุ๊ย หน้าตาน่ากินเลยนะคะ เห็นแล้วอยากกินซูชิเลยอ่ะทุกคน นี่ ซูชินี่ก็อร่อยดีนะเนี่ย เฮ้ย ถ้าเราเป็นเงือกแล้วเนี่ย เรากินซูชิก็คงจะไม่ได้แล้วสินะ งั้นเราต้องกินเยอะๆเลยละกัน เราจะได้แบบว่า ไม่ได้โหยหาซูชิอีก แอนิมูน เดี๋ยวแบบหนูก็จะเป็นเงือก พอหนูเป็นเงือกหนูก็จะกินปลาไม่ได้ละ พอหนูก็เป็นปลาเหมือนกันลูก กินเข้าไป อร่อยจริงๆ เฮ้ย เราต้องรีบกินรีบกินรีบกิน ส่วนพี่ๆนะคะ ก็ขยันมาบ้านมากเลยนะคะ นี่ โซระนะคะ เจสสิก้านะคะ บิวตี้บันนี่นะคะ มาเยี่ยมเราที่บ้านนะคะ สวัสดีจ้าพี่โซระสวัสดีจ้า บิวตี้ คือแบบ ทุกคนแบบมาเยี่ยมบ้าน เอ้ย มีคนโมโห หนูโมโหอะไรมาลูกตึงตังมากเลย คือแบบน้องโมโหหนักมาก โมโหอะไรอ่ะ หนูลูกหนูไม่ต้องโมโห ใจเย็นๆ แม่หมาป่าสาวของเราโมโหหนักมาก ทุกคนมีใครคิดถึงแบบ แก๊งหมาป่าของเราบ้างไหม คือน้องเนี่ยก็ ถือว่าเป็นแก๊งหมาป่าที่สวยนะ นี่ เดี๋ยวเราก็มีลูกกับเงือกแล้วเราก็จะไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาก่อนสัก 2-3 ภาคนะคะ แล้วเราก็ถึงจะไปมีลูกกับแวมไพร์ดีไหม ทุกคนอยากให้เรามีลูกกับอะไรก็บอกได้นะคะ นี่นิวเยียก็มา แม่คะ คิดถึงจังเลย พี่โซล่าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า นิวเยีย กลับมาบ้านนี้ทีไรเนี่ย คิดถึงบ้านจังเลยเนาะ คือแบบ มันรู้สึกอบอุ่นยังไงก็ไม่รู้ พอย้ายออกไปแล้วเนี่ยรู้สึกอ้างว้าง อ้างว้างเลยเหรอ อย่าเพิ่งอ้างว้างสิ ไหนขึ้นไปดูบนบ้านใครทำอะไร นี่เจสสิก้าก็มาสำรวจนะคะ โห บ้านใหม่แม่เนี่ย กว้างขวางจังเลย อยากย้ายมาอยู่กับแม่จัง เอ้า พี่เจสสิก้า สวัสดีค่ะ ขอเบอร์ด้วยได้ไหมคะ หนูเพิ่งมีโทรศัพท์อะค่ะ นี่ จะไปทำไมจ๊ะยายนิวเยีย เดี๋ยวฉันจะงับคอเขาให้หรอก เอาจริงๆนะ ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยนะ เจ้าพวกใฝ่ดีเนี่ย คือ น้องเป็นพวกไฟดีนะคะอะ ซ่อมแซมซื้อโถใหม่ด้วยละกัน คือน้ำรั่วมากตอนนี้ โอ้โห แล้วพี่สาวคือโกรธอะไรก่อน อะ พี่บันนี่และพี่บิวตี้ก็คือออกกำลังกาย
เฮ้ยพี่พี่ทำไมสวยจังเลยอะโตขึ้นหนูอยากสวยเหมือนพี่จังเลย
อยากสวยก็ต้องออกกำลังกายนะจ๊ะ เราต้องดูแลหุ่น เนี่ยเห็นไหมหุ่นพี่น่ะเชคกระเด้งสุดๆไปเลยจ้ะ
โหพี่ใช้คำว่าเช็คกระเด้งเฉยซะไม่มีเลยค่ะ
นี่ดูสิ บิวตี้ผู้ชายคนนี้เขามาชวนฉันไปงานพรอมด้วยแหละอ๋อแล้วเธอจะไปเหรอไม่ อ่ะ ฉันไม่อยากไปอ่ะ แล้วเธอจะไปงานพรอมไหมก็คงไปแหละ แต่ว่าคงไม่ไปกับผู้ชายคนนี้ ฉันว่าเขา taste ไม่ค่อยดีอ่ะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ก็ เราไปกันเองดีกว่าใช่ปะจริงถูกต้องเราไปกันเองดีกว่า ใช่ไหม ช่วยเหลือจากเหล็กในอ๋อ ใครโดนผึ้งต่อย ทุกคน อ่ะ พยายามช่วยเหลือนะคะ นี่อ่ะส่วนพี่ๆก็นั่งคุยกันจ้อจี้กันสุดๆ เพราะว่านานๆทีได้มาบ้านนะคะ
ว่าแต่ก็อยากกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนกันเนอะใช่ ที่นี่มันดีมากจริงๆใช่ไหมนี่ก็รู้สึกเหมือนกัน พี่ๆคุยอะไรกันอะขอหนูคุยด้วยได้ไหม อ้าว แล้วนี่พวกเธอยังไม่กลับบ้านกันอยู่หรือจ๊ะอีเด็กหัวทอง พี่คะทำไมต้องเกรี้ยวกราดขนาดนั้น ตัดมาภาพที่โซรานะคะ มันมืดค่ำละ แม่หนูกลับบ้านก่อนนะคะ อ้าว พี่ๆกลับแล้วเหรอคุณแม่ ใช่จ้ะพี่ๆเขากลับแล้วจ้ะ คิดถึงลูกอยู่นะ มาแป๊บๆก็กลับละ เฮ้ย มีลูกเยอะมันก็อย่างนี้แหละ บางทีก็สับสน บางทีก็จำชื่อลูกไม่ได้ หนูไม่อยากให้พี่ๆเขากลับเลย หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่พี่ๆมาเล่นด้วย แม่พาหนูไปหาพี่ๆอีกหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ หนูอยากเจอพี่ๆให้ครบทุกคนเลยค่ะ ได้ไหมแม่ แม่คะ หนูแค่ขอให้พี่ๆมานานๆไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรอกนะหนูขอก่อน โอ้ยหนูอยากให้พี่ๆแบบมาอยู่ด้วยนานๆหรอ หนูต้องโตแล้วแหละ ถ้างั้นน่ะ ถ้าหนูอยากให้แบบเจอพี่ๆหลายๆคน อ่ะ เด็กๆกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ได้เกรด A ด้วย เราก็จะต้องทำเค้กนะคะ ให้น้องๆนะคะ ได้เติบโต นี่เห็นไหม ถ้าเราเนี่ยเติบโตเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆหลายๆคน เนาะ มา นานามิไม่ต้องกลัวนะคะ โอเชียเนียกับ
ก็เดี๋ยวก็จะได้โตแล้วนะน้องโอชิเนียแล้วก็เอริก้านะคะอ่ะปักเทียนนะคะ ปักเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ใครมาเป่าเทียนก่อน คอรัลละกัน หรือว่าจะให้เป็นแอนิมูนแอนิมูนมาเป่าเทียนก่อนเลยลูกมา นี่ไง การ แสดงผลการเรียนสูงขึ้นนะคะ ก็คือตอนนี้น้องได้เกรด A แล้วนะคะผู้ โอ้ Happy Birthday นะ แอนิมูน <laughs> ขอบคุณจ้ะ นี่ เดี๋ยวน้องก็จะไปเติบโตแล้วนะคะ บิวนะคะ เป็นเด็กโตนะคะ จะเป็นเด็กที่รักสะอาดแล้วก็ เป็น หัวสูง หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลูกหลานชาวเกาะดีอะทุกคน น้องจะได้เรียก ท่านเทพสุรนีออกมาด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หัวสูงก็ได้อะ ปักเทียน แล้วก็เดี๋ยวให้น้องคอรัลแบบเลือกเป็นลูกหลานชาวเกาะละกันนะคะแต่ว่าผมสีเทาเลยอะ คือเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนผมแล้วนะเนี่ย นี่อ่ะเอ้ย ให้น้องกิน สาหร่ายนางเงือกนะคะทุกคน มาเป่าเทียน น้องกินสาหร่ายนางเงือกแล้วน้องก็จะได้เป็นนางเงือก เอ๊ะ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นว่าเป็นนางเงือกหรือว่าอะไร หรือเราต้องทำยังไง อ่ะ เป่าเทียนนะคะ นี่ มาคอรัลเติบโต ส่วนพี่คอรัลเนี่ยไม่ต้องเป็นเงือกนะคะ ให้เป็นธรรมดานะคะ ดนตรียอดเยี่ยมโอเคยอมรับนะคะ อ่ะ สุ่มนะคะ 1อ่ะ เป็นลูกหลานชาวเกาะพอดีเลย งั้นเราก็จะเลือกลูกหลานชาวเกาะเลยละกันเนาะ เพราะว่าเราอยากให้น้องเป็น ลูกหลานชาวเกาะนะคะ จะได้เรียกท่านทูตแห่งสุรานีมานะคะ จริงๆมันต้องเป็นลูกหลานชาวเกาะหรือว่า ลูกเจ้าสมุทร ลูกหลานชาวเกาะถูกแล้วอ่ะ มา แล้วก็เลือกปณิธานนะคะ เป็น ชายทะเลละกันเนาะ นี่ โอ้โห พี่คอรัลคือผมถูกต้อง หน้าถูกต้อง แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนกันนิดนึง อ้าว คุณแม่ ไปทำอะไรอ่ะ ทำไมตัวเปื้อนแบบนี้ คุณแม่ตัวเปื้อน ไม่นะ อ่ะ มาดูพี่คอรัลนะคะ เปลี่ยนทรงผมแล้ว เป็นพ่อหนุ่มผิวแทน ผมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ผมสีเทา แล้วก็มีประกายชมพู มีความแบบคอรัลสมชื่อนะคะ โอ้โห หล่อมาก ก ต้องบอกว่าพี่คอรัลหล่อมากจริงๆทุกคน คือเราชอบมากนะทุกคน นี่มากับชุด ประจำวันนะคะ ชุดต่อไปนะคะเป็นชุดทางการของพี่คอรัลนะคะ ชุดต่อไปค่ะ ชุดออกกำลังกายนะคะ นี่ ชุดต่อไปนะคะเป็นชุดนอนค่ะ ชุดต่อไปค่ะ เป็นชุด ปาร์ตี้นะคะ สบายๆนะคะ ชุดต่อไปนะคะ ชุดว่ายน้ำนะคะ โอ้โห หุ่นแซ่บมาก ชุดต่อไปนะคะ เป็นชุดหน้าร้อนค่ะ นี่มาในธีมสีฟ้านะคะ ชุดต่อไปนะคะ เป็นชุดหน้าหนาวค่ะ เรามาดูในส่วนของคนสวยของเรานะคะน้องแอนิมูนนะคะ มาดูกันเลยว่าแอนิมูนเนี่ยจะหน้าตายังไง โอ้โห เป็นสาวแซ่บ ทุกคนอยากจะบอกว่าแอนิมูนเนี่ยเราตั้งใจปั้นมากจริงๆ คือสวยมาก หน้าตาน้องเนี่ยคงเดิมนะคะ แต่ว่า ชุดเนี่ยรองเท้าอะไรเนี่ยเราไปโหลดมอดหาเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นชุดทางการชุดออกกำลังกายของน้องค่ะ นี่ อันนี้เป็นชุดนอนนะคะดูเซ็กซี่มาก อันนี้ก็จะเป็นชุดปาร์ตี้นะคะ น้องจะมาในธีมแบบม่วงเหลืองดำนะคะ อันนี้ชุดว่ายน้ำนะคะ มีเกล็ดมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดหน้าร้อนนะคะ ส่วนชุดหน้าหนาวภูมิใจมาก ชุดนี้สวยจริงๆนะคะ นี่
นี่นานามิ เอาของเล่นพี่ไปเล่นหรือเปล่าที่เป็นแต่งหน้าน่ะพี่มองไม่เห็นไม่หาไม่เจอเลยหนูไม่ได้เล่นเลยค่ะหนูไม่ได้เล่นจริงๆนะคะพี่ แต่ทำไมนี่หาไม่เจอแม่คะทำไมพี่ปอบปอมหนูว่าหนูเอาของเล่นพี่ไปเล่นก็นี่หาไม่เจอจริงๆนี่นี่น่ะยอมรับมาซะดีๆจะให้พูดกี่ทีเอาไปเล่นแล้วไม่รู้จักเก็บ เข้าใจเปล่าต้องเก็บ อย่าเอาไปไว้ที่ไหนไม่รู้ไปหามา โอเคเดี๋ยวหนูจะไปหามาให้นะคะ
เด็กๆทะเลาะกันนะทุกคน
หนูไม่ได้เอาไปเล่นจริงๆแต่หนูจะไปหามาให้นะคะ โอเคไหมคะ โอเคก็ได้ เดี๋ยว ฉันจะไปรอเธออยู่บนโซฟาแล้วกันนะ
เด็กๆคือทะเลาะกันทุกคน แย่งของเล่น แต่จริงๆเนี่ยนานามิเขาไม่ได้แย่งนะเขาไม่ได้เล่นนะเขาก็บอกแล้ว
ใช่ค่ะ บ้านมันกว้างใหญ่จะตายพี่เอาไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า ก็ไม่รู้สิก็ไม่มีอ่ะเธอเป็นเด็กที่สุดเธอก็รับไป
ดูแบบโอเชียเนียน่าจะเป็นแบบเด็กแบบแก่นๆเนาะอ่ะมาดูพี่ แอนิมูนกันนะคะแอนิมูน นี่ดูข้อมูลนี้สิ การเป็นเงือกอ่ะ ฉันกินสาหร่ายเงือกไปแล้วอ่ะทำไมฉันยังไม่ได้เป็นเงือกสักทีก็ไม่รู้คอรัล หรือว่าเธอต้องไป search นี่ไป search แล้วนะคะ นี่ขึ้นบ้านไป search ค่ะ เราต้องให้น้องไป search หรือว่าต้องกินซ้ำอีกรอบหนึ่งไหมหรือยังไง น้องกำลังจะขึ้นมา search ที่ น้องรู้สึกเบื่อๆนะคะ เอาทำไมเบื่อ เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสาหร่ายนะคะ ไปวางไว้บนพื้นให้น้องนะคะ นี่อ่ะเผื่อจะได้ไปกินนะคะ แต่จริงๆเรารู้แล้วแหละว่าทำยังไงน้องถึงจะได้เป็นเงือกนะคะ ก็คือกินสาหร่ายปุ๊บให้ลงน้ำปั๊บเราจะเป็นเงือกทันทีเลยนะคะ นี่อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองยำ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 โอเค รู้สึกผะอืดผะอมอยู่นะเนี่ย แต่ถึงเวลาหรือยังที่เราจะเป็นเงือก ไปเลย นี่น้องรู้สึกกระปรี้กระเป๋าอยู่ๆก็รู้สึกกระปรี้กระเป๋าอยากออกกำลังกาย ใจเย็นหนูลูก หนูอย่าเพิ่งออกกำลังกายหนูต้องมาลงน้ำก่อน เดี๋ยวหนูจะเป็นนางเงือกไม่ได้นะคะ นี่ไงรู้สึกแปลกๆนะคะ ต้องลงน้ำนะคะ นี่จะเป็นหรือยัง เป็นหรือยัง นี่ว่ายมาตรงนี้เลย นี่อะ มาโอ้ยทำไมฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นอ๋อนี่หางมันเกิดขึ้นแล้ว ในที่สุดนะคะ เราก็มีลูกเป็นนางเงือกนะคะ แต่ว่า ผมน้องและชุด เราเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ผมสีม่วง และก็มีสร้อยคอนะคะ เหมือนเป็นฟีลแบบ ขอพรแล้วก็หางออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหางของน้องนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เด่นด้วยนะคะ เด่นจะมาลงคลิปบ่อยๆนะคะทุกคน ฝากกด Subscribe เพื่อไปถึง 1,000 ซับด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย